สบาย ยังเหลืออยู่เด้อชุ่มทักเก็บตกนะทหาร โอ้ยเขาเอาไปสนุกที่อารมณ์
เป็นสาขาของทีมงานหมากอร่อยหอมนะครับจัดทำอยู่ที่บ้านวังมน เข้าแล้ว ถูกตัวสองครับ ขึ้นแล้วครับ เข้าตัวสามถูกไปแล้วนะครับขึ้นอย่างสวยงามครับโต้โต้โต้ ต่อคิวต่อเลยนะครับลำดับต่อไป ตามไหมครับ แสดงว่ากลางสมบูรณ์ นี่แหละครับการดูบั้งไฟมันได้ลุ้นอย่างนี้แหละ
ลุ้น
ก๊อกหนึ่งก๊อกสองว่าจะขึ้นหรือไม่ ขึ้นแล้วล่มจะกลางหรือไม่ เกิดการถามตัวเองอยู่ตลอด
คอควายเข้านา
รีบวิ่งนะครับรักษาเวลาบั้งไฟไม่ค่อยขึ้นสูงเท่าไหร่ เราจะไล่คอควายเข้านาให้ได้ เข้าแล้ว นะครับ ผู้ที่บริการตลอดนะครับ น้องๆลูกๆทีมงานของทางเทศบาลนั้นบริการตลอด
ปาดหมาก คักแท้
นายกท่านปลัด ก็ให้กำลังใจลูกหลานตลอด เราในพวกกินกระอิ่มมา สมบูรณ์นะครับร่มกลางสมบูรณ์ ท่านผอ.บุญตาปักไหหัง ก็อยู่ตลอด ไฟในที่ทีมหรือว่าทีมก็ได้แต่เวลาเขาบังเกอร์เบิ้งมูได้ล่ะ หมุนแล้วเข้าแล้ว ขึ้นแล้วครับท่านขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ครับทีมงานกระโดดรถเล่นด้วยความดีใจ เรามาลุ้นต่อบล็อกสอง ว่าล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่ <laughs> ฝากไปด้วยทีมงานเล่นโคลนนะครับ คนเลี้ยงปลาเย็นอยู่เด้ออยู่ในคิโบะนะ
สมบูรณ์ ล่มกลางสมบูรณ์นะครับ
ล่มกลางสมบูรณ์บอกว่างั้น
ประกาศนะครับประกาศเจ้าของรถกข7553นะครับสมุทรสาครนะครับกข7553สมุทรสาคร ขอให้มาพบ
สปปว่า
กับเชียงรายด้วย
ขอความกรุณาคุณเอาไว้ว่าแค่นบางแรงเห็นบางสองก็เห็นคนละ เข้าแล้ว ครับเรามาลุ้นก๊อกสองต่อว่า ล่มจากการสมบูรณ์หรือไม่ โอ้โหขึ้นสวยงามนะครับรอดูก๊อกสอง โอ้โหกลางสมบูรณ์นะครับ อย่ามาได้เอา1 2 3นะ ครับ ของค่ายสปป.กควายเข้านาธรรมะ ที่นาหนองฮักไข่ ไล่ข้อควายเลย จ่อเลยนะครับเจริญชัยพาณิชย์จ่อเข้าไปเลย
ซ้ำกันกับพ่อควายหรือว่าตัวนี้สูงกว่า ไอ้หนวดตัวไหนสูงกว่า
ทางสมบูรณ์นะครับ
พ่อควายสูงกว่า
สมบูรณ์อีกสักครู่เราก็จะเห็นสัญญาณไฟ หรือยังไงแล้วจากการจุดโอ้ จุดระบบมาตรฐาน
สู้ลูกออกแล้ว
ครับ จะจุดแล้ว เจริญชัย2531
ก็เหมือนมีไฟ ลุกขึ้นแจ่มจ้า
จุดแล้วครับท่าน เข้าแล้ว เข้าแล้วรีบวิ่งนะครับ วิ่งเลยนะครับอย่าช้า รักษากติกานะครับ เข้าแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้วเข้าแล้วครับท่าน จากลงใจสองเป็นทุกอย่างของเราครับ
เพื่อเชื่อแล้วก็คุกฝุ่นแล้ว เราต้องมาดูว่า จุดที่สองของเขานั้น ว่าร่มจะกลางหรือไม่ หรืออย่างไร
บอกแล้วสี่บ้าง
เกิดอาการ เรียงเข้าไปครับเรียงเข้าไป เรียงเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องรอช้านะครับบั้งไฟให้เรียงเข้าไปตามจุดเลย
โอ
นั่งคุก้เข่าขอขมา
ยร่มกลางสมบูรณ์
เจ้าที่เจ้าทาง
คือเป็นช้างโอ่งจุดวะ
ชายคนจุดสองคนจุดคนละสองรู
ครับรีบวิ่งเลยนะครับ
แล้วก็ทิ้งคบเพลิงวิ่งหน้าตั้ง
เข้าแล้ว
เข้าที่กำบังด้วย
ไหลเข้าเลยนะครับบั้งไฟไหลเข้าเลยนะครับ
เดี๋ยวมันจะมืดนะครับถ้าค่ำแล้วมันมืดนะครับบ้านเรา
ซุ้มดาวเหนือนะครับ สิทธิ์คำคูณนะครับเข้าเลยนะครับซุ้มดาวเหนือสิทธิ์คำคูณ
ครับก้าวยาวๆนะครับก้าวยาวๆขอบคุณทุกร้านทุกบริษัททุกห้างร้าน
รีบวิ่งนะครับรักษาเวลาบั้งไฟไม่ค่อยขึ้นสูงเท่าไหร่ เราจะไล่คอควายเข้านาให้ได้ เข้าแล้ว นะครับ ผู้ที่บริการตลอดนะครับ น้องๆลูกๆทีมงานของทางเทศบาลนั้นบริการตลอด นายกท่านปลัด ก็ให้กำลังใจลูกหลานตลอด เราในพวกกินกระอิ่มมา สมบูรณ์นะครับร่มกลางสมบูรณ์ ท่านผอ.บุญตราปักกระหัง ก็อยู่ตลอด
ธงเขียวพร้อม เพลงก็พักไว้ก่อนสักครู่สักครู่ ขอบคุณเครื่องเสียงจากตะวันซาวนะครับ
แต่คุณอยู่ไกล
สัญญาณพร้อม
มานี่เตรียมงานมัน
จุดแล้วครับท่าน บังสุดท้ายของประจำปี 2558 เวลา 17:09 น.นะครับ ตอนนี้เวลา 17:09 น.หมุนแล้ว ระวังนะครับถอยมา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 ดูบั้งไฟดูบั้งไฟ
เอาเกี้ยงเกี้ยงเกี้ยง
โอ้ เรียกโบเกเด้
โอ้ต่างเดือนนี่เลย
ตัดสินใจถึงกี่ลีโดดลง
ที่โตเวลาเพิ่นมีได้เนาะ
โอ้บอกไปดอกสู
เขาเฮา
นี่เลยไม่ได้บอกนี่ได้นอนประเทศเดียวนี่เลย
กันบอกเลยไปกันผิดพลาดก็ต้องขอกราบอภัยพี่น้อง ทุกท่านนะครับเพื่อความสนุกสนานในการจุด คำเมาคำจาบางคำอาจจะเป็นชื่อเจอพี่น้องเรียกว่าเผลอนะครับ ขอโทษขออภัยขอบคุณทุกท่านขอบคุณเจ้าที่ ทุกคน ขอบคุณของที่ไร่ที่นาทุกท่านนะครับ รับผิดชอบไปคนละ2 รู
จุดแล้ว ไม่เรียบร้อยวิ่งเลยนะครับ โอ้โห วิ่งอย่างรวดเร็วเข้าบังเกอร์รักษากติกาเข้าแล้วหมุนแล้ว หนาวครับอย่าเพิ่งรีบเข้าไปใกล้เพราะว่ามันแตกหลายหลายครั้ง
อย่าไปใกล้มันนะครับให้มัน ดิ้นจน
แต่ว่ามันสี่ท่อน สี่ท่อน สมลาวเหนือ สิบสามคูณนะครับน้องใหม่
เคลื่อนเข้าไปเลยครับเคลื่อนเข้าไปเลย
เปิดจะได้มาท่านเปิดอยู่
เคลื่อนรอเคลื่อนรอ
นั่น
เจน
ครับสิทธิ์ช่างวันสอง
ท่านที่จะมาจากหนองห้างก็กำลังมาเอามา
มารถพวกเขาง่ายหรอก
ขันจากมาก็มา ขอแต่อย่าจอด
จุดแล้วครับ เข้าแล้ว
มาแม่มาแม่
หมุนแล้ว
มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่มาแม่
เดินเอาตกยางจังเม็ดจะกบด้วยนะ แตกสองต๊อก
เอาแม่น้องแก้วเด้อ มีผู้อยู่อยู่บ่ล่ะ โอ้หน่อยตื่นเด้อ มันหลงมัน
เข้าแล้ว นั่นละเบิ่งเอา เบิ่งเลยเด้อบางเทื่อมันเศษไฟไปทางนึงเศษเหล็กบ่มีแสงนี่ครับ
จากอู่แกไปนะครับคนไทย
เพราะว่า ใช้รูตีบ
ขออนุญาตพี่น้องนะครับมีรักแฟนเพลงพี่น้องที่มาชมงานนะครับ ผมทูลพระไทย ประกาศวันนี้เลยว่าบั้งไฟแตกนี้ สบู่ไม่ดัง ผมไม่เลิกผมจะทำชุดที่ 6 ต่อไปขอบคุณครับ